สวัสดีเจ้า วันนี้ยายตองนะ จะได้มาแป๋งน้ำผักเน่อ ก่อนตี้ยายตองจะแป๋งน้ำผักนี่นะ ยายก็มาแป๋งผักส้มอี้ก่อนเน่อ แล้วก็เดี๋ยวยายจะปั่น แล้วก็เอาใส่กระทะเคี่ยวแป๋งน้ำผักเน่อ เฮาปั่นหม้ออี้ก็เอา แล้วเฮาก็ใส่กระทะนี่เลยนี่ ใส่กระทะนี่นี่ ใส่นี่นี่ ใส่นี่ แล้วก็เดี๋ยวก็ได้สักสองสามรอบแล้วเฮาก็จุดไฟเลย นี่ ปั่นได้สักสองสามรอบแล้วเฮาก็จุดไฟเลย ส่วนตั๋วนี้นี่เป๋นน้ำผัก นี่ยายเคี่ยวจะแห้งแล้วนี่ ตี้ยายปั่นตะกี้อะ ยายก็มาเคี่ยวเป๋นน้ำผักนี่เน่อ ผักส้มตี้ยายปั่นตะกี้เนี่ย เคี่ยวเป๋นน้ำผัก แล้วส่วนตั๋วนี้นี่ยายจะแก๋งปี๋ นี่ นี่ จะแก๋งปี๋ใส่ป๋าแห้ง ยายใส่ป๋าแห้งต้มไว้นี่ นี่ อันนี้จะแก๋งปี๋ เดี๋ยวก็ผ่อกั๋นกำเนาะ บ่าเดี่ยวนี้ตี้แก๋งปี๋นี่ยายก็จะเอาน้ำพริกใส่แล้วเน่อนี่ น้ำพริกใส่แก๋งปี๋ ต๋ำน้ำพริกใส่พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง แล้วก็ใส่พริกเขีย เขียส้มลง กุนๆ แล้วก็จะเอาปี๋ใส่ละ ซอยแล้วก็เอาใส่เลยนี่ ลูกหลานเฮย ถ้าเฮาซอยบ่ใส่เลยมันจะดำ สุกพอดีละ ป้อแม่ปี้น้องลูกหลานเหย เดี๋ยวยายจะตักไปกิ๋นแล้วเน่อนี่ เป๋นข้าวตอนยายนะ ป้าบ่ายรอบเดียวนี่ ข้าวตอนยายป้าบ่ายละ ตักไปกิ๋นแก๋งใส่ป๋าแห้ง จิ้มผ่อนะหม้อเฮ้ย ลำจัดดีอะนี่ เดี๋ยวก่อนเน่อ มันรุงรังหน่อย ตักก่อน อย่าเนาะ เดี๋ยวไปกิ๋นตวยกั๋นเนาะ อันนี้ก็น้ำผักยายต๋ำละ ต๋ำใส่พริกแห้ง พริกคั่ว จินดาคั่วน่ะ พริกคั่วแล้วเฮาเอากับอันนี้นะ แคบหมู แล้วเอาผักป้อมเข้ากับเหีย ต๋ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็แก๋งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปกิ๋นกั๋นเนาะ มาแล้วเน่อ ลูกหลานตังหลายเหย เนี่ย ยายเอาออกมากิ๋นละ อันนี้เป๋นไอ้หยังก็นี่ ลืมหมดแล้ว น้ำผัก น้ำผักยายแป๋งคนเดียวตี้ถ่ายตะกี้นั้นเน่อ กับหมูปิ้ง กับแคบหมู กับต้นหอมก็ได้ หรือผักป้อมก็ได้ แล้วส่วนอันนี้เป๋นแก๋งปี๋ ตี้แก๋งหื้อผ่อกี้น่ะ แก๋งปี๋ใส่ป๋าแห้ง เนาะ หอมสดๆ เนาะ ดีเนาะ แก๋งปี๋นี่ก็ลำนี่ มันฮ้อนปี้น้องเหย ลูกหลานเหย ยายใส่เสื้อกิ้มนี่ อาบน้ำมา มากิ๋นนี่ ฮ้อนเกิน ฝนก็อ่อยเหียน้อย ฮู้ไหมเจ้านี่ ลำแต๊ลำว่า กิ๋นกับยายตองเน่อ ปี้น้องตังใก้ตังไก๋ ทิศเหนือทิศใต้ วันตกวันออก น้ำผักแป๋งคนเดียว น้ำผักนี่นะ เฮาแป๋งเป๋นผักส้มก่อนก็ได้เลย ปั่นเป๋นน้ำผักเลยก็ได้ แป๋งคืนก็ 2 วัน ส้มพอดีอะ แล้วเฮาก็เอามาปั่น ปั่นแล้ว ก็เปิดไฟอ่อนละไว้หื้อลูกหลานเลย เปิดไฟอ่อนหื้อมันหอม จ๋นมันแห้ง แห้งดีแล้วเฮาก็มาต๋ำ พริกป่น พริกจินดาแดงนะ ยายป่นไว้วันนั้นละ จินดาแดงนี่ว่ะ พริกแห้งจินดา ป่นละไว้วันนั้นน่ะ ก็มาต๋ำสูนกั๋น ใส่ชูรสหื้อหน้อย ใส่เกลือหื้อหน้อย บ่ต้องใส่นักจะเค็ม ใส่กระเทียมใส่สามกีบ แล้วก็ใส่อะหยังก็ ลืมจื้อไปละ บ่าแข่นตวยลูก บ่าแข่นเฮาก็เอาคั่วเหีย แต่ยายบ่เตียนใส่บ่าแข่น ยายบ่ได้มากิ๋นลูก ยายบ่กิ๋นบ่าแข่น น้ำผักเนี่ยลำ น้ำผักบ้านเฮา ตางเหนือเฮาเนี่ยทำน้ำผักลำกั๋น มีข้าวหมูอีกกำ น้ำผักนี่เหมาะเหย ผักลำ ส้มจนรสเหมาะ กิ๋นน้ำผักตี้ลำแต๊ๆ ถ้าของนี้อิ่มตึงลำเลย จะจวนป้อแม่ปี้น้องมากิ๋นตวยยายตองเน่อ น้ำผักละปูน แต่ละภาคเขาก็ทำกั๋นเหมือนกั๋น แต่ความจริงมันก็เป๋นน้ำเนาะ ทุกอย่างเป๋นน้ำ ถ้าพะเยานี่เป๋นน้ำ เขาแล้วละอ่อนหอมนะมาฝาก มันว่า มันอยู่พะเยา น้องเมย์อะ น้องเมย์ถ้าจ๋ำยายได้นะ ออกคลิปยายเนี่ย ตักมาเลยน้องเมย์เนอะ ยายต๋ำน้ำผักของเราเนี่ย <laughs> เอาแล้วน้องเมย์เอามาฝาก เอาลูกพะเยามา มันเป๋นน้ำ แต่ก็ลำนะ ลำเหมือนกั๋นนะ ละอ่อนเขามาพักหอ ลำ ลำแต๊ลำว่า ก็เดี๋ยวเขากิ๋นอิ่มแล้วก็เดี๋ยวหื้ออันตากล้องกิ๋น ตากล้องก็บ่อู้สักกำ เริ่มสักสอง มันยายก็อิ่มแล้วเนอะ กำเดียวเลย อ่ะ ก็ตะอี้ก่อนเน่อ ป้อแม่ปี้น้องลูกหลานเหย ยายอิ่มละ แกงปีใส่ป๋าแห้งของยายกับ หยังก็น้ำผัก ตี้ยายทำตะกี้ตี้หื้อผ่อกิ๋นนั่นเน่อ ลำแต๊ๆ แต่ยายบ่ได้ถ่ายดี เพราะมันมีสองอย่าง <laughs> ถ่ายอันนั้นหน่อย อันนี้หน่อย แต่ก็ยายบอกหื้อแล้วเน่อ ลำแต๊ๆ ของยายตอง ยายตองของกิ๋นลำเน่อ ขอฝากกดไลก์กดแชร์ แล้วกดติดตามหื้อยายตองตวยเน่อ ยายตองของกิ๋นลำ ขอหื้ออยู่ดีมีสุขกั๋นกู้คู่กู้คนเน่อ สวัสดีเจ้า